นะครับเพิ่นว่าเสียงลำเสียงแคนครูทินอีสานบ้านเฮาเพิ่นจะได้ว่าเกิดเป็นไทยอีสานเสืออย่าลืมไล่ของแต่เก่าอนุรักษ์หลากเงาเฮาแท้ตั้งแต่เดิมให้พากันเฮ็ดเพิ่มเฮืองหุงพัฒนาอย่าละไล่ของดีเมื่อคล้าวเดิมคลังให้มันยังคงไว้ไทยอีสานได้สืบต่อให้น้ำน้อพี่น้องซุ่มเสือเผาอีสานซะแล้วเสียงออแตนต่างเสียงแคนครับเสียงกีตาร์ต่างเสียงพิณนะครับเสียงกลองเสียงเบสประยุกต์ใส่กันเมื่อนี้เป็นแบบหมอลำก่อนสิ่งคอนเสิร์ตเนาะนะครับยืมเสียงออแกนเป็นเสียงแคนลำสู่อีพออีแมวฟังใบออยอคู่ตามแบบฉบับหมอลำก่อนสกอนกันละกันครับ โอ้โอ โอละนอ เอาละในขณะนี้หมอลำคูหมอลำก่อนขึ้นหันไม่ ก่อนเรือนทั้งหมดขอสำรวมจิตสำรวมใจสำรวมกายสำรวมวาจาระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทให้ แล้วจังว่าสาธุ สาธุสาธุคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ นี่คือคุณพระรัตนตรัยวากุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโม กะจังว่าคุณเอ๋ยคุณคุณพระศรีอริยเมตไตรโยล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบังจงมากาง มาเลื่อม มาเทียม ไว้ โอยละนอ พระคุณเอ๋ย ละแม่นว่าเด้อนางสาธุเด้อข้าขอนบนอบนิ้วทุนเกตเกษานึกถึงคุณครูบายแผ่กุมปกเก่าคุณนั่นเด้อคุณประสงค์องค์เจ้าทางสามให้มาเหลี่ยม เยี่ยมแทบข้างคุณแก้วทุกประการไหวแล้วไปเบิดทุกด้านเท่าทั่วโลกาขอให้มาสู้สักซอยป่องปกป้องทั้งสองเพื่อเจ้าเวดาพ่อละแม่ลูกละก็แปรแปนพื้นยามเข้าว่าก่อนวันนี้เด้อวันนี้ลูกเดือดร้อนมาลำซอยงานบุญขอพระคุณทั้งหลายแนะนำลำบางบัดเทียมสองคำเวลาลำลองแอวเดียวนี่เศษทุละแล้วตั้งมาขึ้นสู่วง ขอเสินเด้อเสินไปเบิดสู่ส่งของขอบจักรวาลให้บันดาลหัวคิดดังใจประสงค์มุ่งจะได้มีแนวอยู่ให้ลำดีกากันมือนี้ลำเสงกันอย่าได้ผิดพลาดพังหลังหน้าอย่าหลงให้คนซาปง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 เท่าตัวปัตตภีคุณพระศรีอริยเมตไตรยศิไลวางเว้นจะได้มีเว้นต้องสนองนำคำซอยให้มาคอยพิทักษ์ข้าเวลาโอ้เอ๋ยก่อนอย่าสิให้เดือดร้อนบทบาทการแสดงให้มาแฝงมาสู่ลำดูกับผมบางมาแฝงทางให้อย่าหลงไหลทางอื่นยามผมยืนต่อสู้ความรวยเลือนไหลขอเสินเด้อเสินทั้งเทพทนไทยสถิตแทนแดนตะวันเวสสุวรรณปุตตลาเมขลาดวงสอยให้มาคอยหลิงเยี่ยมเทียมคิงอย่าได้ห่างจงมาแปลงหนทางให้ผู้ข้านึกได้ นึกได้ไว้เร็วเลือนไหล เลือนไหลไว้เร็วเลือนไหล เอาอันนี้ไว้อ้อย่อคู่นะครับบัดนี้หันมาเอาใจพี่น้องผู้มักมวลนะครับรายงานตนรายงานตัวแบบประยุกต์ใส่เสียงกลองเสียงเบียดกีตาร์ออกแกนกันไปพร้อมนะครับให้ได้เยาะย้อนป้อนน้ำกันหลอบแหลกแหกที่หมานกับพี่น้องฝ่ายหนาหานบ้านเฮานะครับผู้ใดพร้อมสิมวนกับมวนน้ำกันรอบนี้ไปเลยเด้อบ่ต้องทาผู้นั้นผู้นี้มาบ่หันได้ครบนะครับ ขอเสียงผู้มักมวนนะ อืมแสดงว่าบ้านเฮานี่คักเติบหนึ่งอยู่ ได้ยินข่าวว่าบอสฟอนตั้งแต่เสาหัว แมนอีหลีบอพาเบิ้งเมื่อนี้รวดว่าสั่นนะครับว่าเป็นการเสียเวลาเอ้าประยุกต์แบบเสียงลำแบบไม่สกอนกันแล้วกัน แม่นว่าเด้อนางฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาพวกหมอลำกลับมาพร้อมกันทั้งคู่ฟังก่อนหมู่ลาพี่น้องปองไปก็ฟังเจ้าพวกนายผู้มาฟังกับคังพี่น้องปองฟังยังบ่เข้าใจฟังแล้วก็ยังสงสัยขาในขานอกจากสื่อจังว่าได้ดอกหมอลำนี่ก็ดีโตของผมนี่ที่ที่ละใช้เด้อพ่อมือนี่ได้มาสู่ต่อกับหมอลำฝูงยิงนี่ละขับหมอลำตัวจริงบ่แม่นผมอวดอ้างพวกศรัทธาเพิ่นไปจ้างบ่บงกงตัวบ่แม่นหมอลำโลขี่กาขี่ไก่เป็นหมอลำใหญ่สื่อกองเวหาเบิ่งเอาสารทางสูงทางต่ำลูกบ่เข้าบ่กำบ่อ้วนบ่พี่เบิ่งเอาที่กะเบิ่งลำให้ขับขันผู้ใจบ่มักกะอย่าเฝ้าทำตีกะลำบ่ดี อภัยนำแน่เด้อย่าแม่ละพี่น้องปองไปประทานน้ำไหลไล่กันผมลำบ่มวนถือกบอนนวลกะสินวลให้สมมักสมหมายรอถ้าปังเด้อปั้นป่ายเด็กมาจังสิเลงท่านเขาเก่งท่านผมเก่งเขาศกผมทองหอดยกหนึ่งหอดยกสองยกสามยกทีพ่อขี้กะสิขี้พ่อโคมกะสิโคมพ่อจงกะสิโยมพ่อทังกะสิทังเสมือนมวยสังละขึ้นสู่เวทีที่แหลกอีหลีสิเบิ่งไล่กันก่อนบัดที่หลังจังคอยบอลมักปอกจังจังเล่นศอกนาเล่นศอกหลังศอกคู่ศอกเดียวเล่นศอกนาเล่นศอกหลังศอกคู่ศอกเดียวให้ขี่กับเงียวไหลออกเป็นเล่าบ่แม่นโตกะเฮาบ่แม่นเขากะเพิ่นเอาฟังไปเกินคุณพ่อสัตทมรอถ้าฟังแม่นข้าลมแอกทางแอกท่าลูกของผมมันกะบ่สง่าดอกมาลำผู้ซ้ายบ่คือบ่คนนายล่างกายเพิ่นเพิ่นเลือกนางงามเพิ่นก็ได้ที่หนึ่งเพิ่นตัวคุณอาวได้รางวัลป่วยข้าวสองใบลองสองโตของผมมันกะลูกบ่ของยีปันหลุดมือจังไรสิคือนางงามนอแม่เบิ่งเอาในละบอนใดก็ได้เบิ่งบอนใดก็ไล่ดำเบิดเลือดโตก็ดำจิตมืดจีพวงเขียวป่านลิงบ่คือหมอผู้ยิงขาวป่านไข่ไก่หาดพนมเพิ่นกะใหญ่กะเต็มอกเต็มอ่างปัดบานมของผงยำบานบางแอดแลดจักเป็นอมนอแต่อีกอย่างคุณลุงละบ่ใหญ่บ่สูงคือของเขาหนอเบิ่งต่อทอลาสวดทรงองแอวเบิ่งเป็นแถวลงไปท้องน้อยสิเห็นบอนห้อยละต้องแต่งสองอันเห็นบอนห้อยต้องแต่งสองอันเอิ้นว่าขวดละมันจังบ่ทันเอามาว่าเพิ่นว่าของมีค่าของคำของคุณถ้าเปิดเอาผุนบ้านหนองยำเต่าอาเบิ่งหัวเขากกแข้งกกขาเบิ่งจังมาละบาดลำบาดย้อนละเบิ่งบาดฟอนบาดสร้างเทียมเงาที่ถือกับเขาอาจารย์หรือบ่ลูกบ่งามก็ตามเถาะนอพ่อว่าตั้งแต่ลำดีเบิ่งเอาตีนี่คนงามสร้างอาเบิ่งสองข้างแอวบางของแข้งยังกะสีดองแดงหัวใส่แต่แอวแอวมันนั่นผู้ใดมากับบ่ทอ แอวมานั่นผู้ใดมากับบ่ทอแอวมานั่นผู้ใดมากับบ่ทอขันได้จับไหลย่อขันจับได้ย่อสิเห็นฟ้าสำแขนสำแขนที่เห็นฟ้าสำแขน เอาหัวหน้าฟุกเอ้ยงานหน้าตัดห่านลงจากเคืองหนึ่งนะเด้อ เอาผู้สาวหน้าห่านหอมแก้มหมอลำผู้ไส้งาบ ขอบคุณนะครับ บ่ต้องจองก็ได้ดอกขอยย่อมยกขอยย่อม อย่าตะหมอลำผู้ไส้บ่ยอม แม่นว่าเด้อนางแม่นว่าเด้อนางปังเด้อลานวลละอ่องลูกของมาแต่ใส่แล้วน้องกำลังลาอยู่ใส่นังอยู่ไกลหรือมันอยู่ทั้งไกลคุณเป็นไทยหรือเก๊กแขกแก้วหรือแมวแนวนำเสือเอ็นคมลงแต่งบ่แม่นแปลงบาดเบามาเห็นเจ้าเถื่อเดียวพี่จากเกี่ยวน้องเดียวกับคุณเป็นพระบุญของชายอย่าได้แหนงเด้อนอ ขอจองขอมองได้ไหม ขอจองขอมองได้ไหมหรือหากรักกับใครมาแล้วน้องยาวาสนาของพี่อยากร่วมรัก วาสนาของพี่อยากร่วมรักแต่พี่กลัวอกหักกลัวรักจะไม่นานคำพูดแล้วก็คุณช่างหวานคำพูดของคุณช่างหวานทำไม่ทรมานร่างกายของชายกลัวรักของเราจะสลายกลัวรักของเราจะสลายและพี่ขอมอบให้กับคุณดาแปร น้องจ๋าอย่าทำท่างอนแงนน้องจ๋าอย่าทำท่างอนแงนถ้าหากคุณมีแฟนให้บอกพี่นะคุณ กลัวรักของเราจะวุ่น กลัวรักของเราจะวุ่นเราไปสนกับคุณละมาแล้วหนอเถอะตะเมอนำนองตะเมอนำนองแนวว่าเป็นของเพิ่นป่านใดเดจังสี่ได้เอินเพราะนางล่าว่าเมียทุกซ้ำเสียไปเสียงปีมันจนพี่มาเห็นคนงามอยากควงจ่าน้ำเมาเห็นแต่เงาพอแต่แล้วมาเห็นคนกูอยากยืมโซ่เทียมอุ่นบุญของสายวันหักตกตำคอยคอยได้ตั้งแต่คอยวาสนาพี่ชายมันหน่อยบ่สมอุ่นไม่คนสวยที่ใส่ลำมันบ่เป็นคนรวยทุกจนหนให้บ่มีรายใดหากินแต่ทางแอวบ่คือแนวคาลานไม่ห่างคาลายหักอายคนเดียวนะจ๊ะ หักอายคนเดียวนะจ๊ะขออย่ามีโมฆะนะไม่คนคนดีขอที่ละเถิดแม่คุณหญิง ขอที่ละเถิดแม่คุณหญิงอย่าพึงละพึงทิ้งให้พี่ชายอกหัก ความรักโอ้มีหวานมีคมความรักโอ้มีหวานมีคมบางก็สมอารมณ์บางที่ก็เลื่อนลอยขวัญใจเบานำสายบันของเอาสมบัติคุณบ่นองละมามันจังที่สมคารมละก็ไม่เที่ยงไม่แท้คารมก็ไม่เที่ยงไม่แท้จะเปลี่ยนผันแปรไปได้ทุกอย่างคนงามหน้าซื่อใจคด คนงามหน้าซื่อใจคดใจผู้หญิงทั้งหมดละคดเหลือขนา อนิจจาช่างเป็นไปแท้ อนิจจาช่างเป็นไปแท้ละพี่ชายแล้วแลหลอกเอาหลอกเอาเศร้าเศร้าเจ้าจะมาเว้าลายเศร้าเศร้าเจ้าจะมาเว้าลายหญิงอยากเป็นคนนายนั่นแหละหญิงสำคัญ รักกันบางคนก็แท้บักกันบางคนก็แท้อยู่จนเฒ่าจนแก่จะค่อยตายจากกัน หันมาเว้านำกันมวนมวนหันมาเว้านำกันมวนมวนเอาพี่ไส้ขอสอนเอาพี่ไส้ขอสอนละน้องจังสิสมจังสิสมมาน้องจังสิสม เอานี่เราว่าละแหลกยกแหลกแหกหมานใบอ้อย่อคู่นะครับเป็นหลักการธรรมดาของหมอลำคูหมอลำก่อนเขินหันไม่ใส่หยาเตรียมเนาะแม่เนาะนะครับก่อนสิเป็น